ครับสวัสดีครับ ผมช่างโจ้นะครับ นี่ครับ มาจาก ก็ เพื่อนพี่น้องเอานะครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาฝากนะครับ เป็นแจ่วฮ้อนนะครับ แจ่วฮ้อนสูตรผมเองนะครับ น้ำซุปสูตรผมเองนะครับ ใส่หยังแน่นี่ ฮะ
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว
ก็เครื่องต้มธรรมดานะครับก็มีหยังล่ะ ข่าตะไคร้ หอมปี ข้าวคั่ว โหระพาหอมใหญ่ขาดบ่ได้ครับ สูตรผมต้องมีหอมใหญ่นะครับ เกลือ แล้วก็บีเทียมใส่จักหน่อย นะซ้ำนี่แหละครับ ใบมะกรูด เนี่ยนี่คือน้ำซุปนะครับ สูตรผมนะครับ สูตรช่างโจ้นะครับเฮ็ดกินบ่ได้ซื้อจักเที่ย เนื้อหมู
แล้วก็อัน
เนื้อหมูนี่เป็นหมูสไลด์นะครับ หมูสไลด์สามชั้น
เดี๋ยวตอกไข่
เมียผมสิตอกไข่ใส่ก่อน เป็นหมูสามชั้นสไลด์ครับซื้อโลตัสก็ได้100กว่าบาท ครึ่งกิโลกินจนท้องแตก มักโซดาครับ
แล้วก็
มักโซดา มักโซดาตัวนี้มาของเด็กหน่อยบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับนะ
บ่ได้หยังนำเลยแหละ
ไอ้ เครื่องผักก็มีนี่ครับโหระพาหอมเปรย์ผักกาด ขาดใบผักอีเลิศ ผักอีเลิศบ่มี ผักอีเลิศเด็ดแจ่วก็บ่มีหยังครับแจ่วคันมันจะเฮ็ดแซ่บเด้อแจ่วบ่ยากเลยครับแจ่วนี่ ผงชูรส ข้าวคั่ว
เน้น
ซอยต้นหอมจักหน่อยแล้วก็น้ำปลานิดนึง แล้วก็บีเทียมลงไปครับมักขมใส่หลายๆเท่านั้นนะครับบักนาวบ่ต้องใส่นะครับสิแซ่บกว่าคันบ่ใส่บักนาวนี่สิแซ่บกว่า คือสูตรแจ่วครับ เนี่ยหน้าตา น้ำซุปนี่ต้มไปจักคราวนี่ โอ้ย มักแนวใดปรุงเอาครับบ่ยากครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวมาซิมมึงนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เอาคนเจียวคนแนวใดตักเอาน้ำซุปนะครับใส่เลยครับ นี่คนเจียวนี่แหละที่มาของคำว่าเจียวฮ้อนครับ ใส่จักหน่อย โอ้สุดยอดดีเลยเอาเนื้อซอยจุนี่ก็ได้เลยเด้ ผมบ่ใส่เพียอะไรอยู่บ่เนี่ย นี่ครับ เป็นหยังคือเจียวฮ้อนครับเจียวมันฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเจียวฮ้อน เจียวฮ้อน โอ้สุดยอดดีครับ เฮ็ดกินกับลูกกับเมียนะครับ หมูสไลด์นี่โอ้บางเฉียบแห้งนะครับหมูสามชั้นสไลด์นี่ครับ อย่าบางเลยครับพี่น้อง ฮ้อนจังหน่อยผักบ่ได้ลวกโอ้ยบ่ได้เอาผักลวกเนาะ เดี๋ยวชิมมันก่อน
โอ้โหหมูกระทะในร้านกวม
บ่แซบไปหาหมอครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามผมนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สำหรับแจ่วฮ่อนรสเด็ดช่างโจ้